Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your right.
yellow tape gang.
Waka Flocka.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em. We grill 'em. We grill 'em.
Here we go, the fucking jam!
We grill 'em. We grill 'em.
สวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้
ก็วันนี้
เสียงเราคงเราเราไปกระซิบกระซิบดีกว่า
เสียงเขากล่องเออไอ้เหี้ย
เราไปกระซิบกระซิบดีกว่าคือวันนี้
คือวันนี้เราจะพามาเที่ยวงานบวชนะครับ ที่บ้านพี่แม็ก
ไม่ใช่แล้วบ้า จริงๆต้องกล่าวเท้าความว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
อ่า ก็เอ็มแล้ว
X กับ Yamaha แล้วก็ดีไซน์ด้วย holdemdenim ของเรา
อืม
เขาก็เลยแบบเออเนี่ยมีมีการ collab กันระหว่างช่องพี่นิกกี้ แล้วก็
อ่า
เราก็เลยได้โอกาสมาถ่ายร่วมกันด้วย
ใช่ ก็วันนี้ก็เหมือนแบบเป็นสอนกองกัน
อ่า สอนกองคือคือในช่องเราวันเนี้ยเราจะถ่ายเป็นเบื้องเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ให้เขาแบบใครก็ไปติดตามอยากดูแบบเนื้อหาหลักๆ
อ่า
ก็ไปดูที่ช่องพี่นิกกี้เป็นการเปิดบ้านบ้านหลังเนี้ยความพิเศษก็คือเคยออกในช่อง
แต่ของเราเป็นซ้อน
ZAUZ LIFE ตอนที่เปิดแบบิกอยู่ตอนเดียว
ๆโอ้ตอนเดียวโอ้นานแล้วกี่ปีแล้ววะ
แต่ว่ายังไม่แต่แต่แต่ยังไม่ได้เดินทัวร์รอบบ้าน คือวันนี้พี่นิกกี้จะเจาะบ้านเลย
ใช่ จะช่องเราวันนี้ไอ้หลักๆจริงๆวันนี้เราทำอะไรกัน
อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมีการท้าดวลโป๊กเกอร์
นี่กูชอบท่านี้นี่ วันนี้นะครับ นอนนอนต้องพูดอย่างนี้นะต้องนอนนอนวะ
นั่นเนาะ นั่นนอน
เออ
อันนี้ดูช่องอะไรมาเนี่ย
เราจะมาแข่งโป๊กเกอร์กับทางนิกกี้กับโกบอย
อ่า
ให้เขารู้เป็นแล้วครับน้องๆว่าใครจะเป็นโนหนึ่งเนี่ยคุณดูหลายช่องจากคำนี้
อืม เขาเริ่มถ่ายแล้วเราจะได้ไม่รบกวนเขาเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายรายการของช่องพี่นิกกี้ณฉัตรกัน
ดูดิ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคือตอนที่แข่งโป๊กเกอร์ที่บ้านนู้น
ไปบ้านไปอีกบ้านหนึ่งเออบ้านบ้านบ้านเราถ่ายประจำแหละ
ไป เจอกัน
เดี๋ยวผมจะพาโกบอยนะครับมาเจอไอดอลของผม
ครับ
พี่แม็กโคเอ็ม
คนที่หมอสุนินเอากางเกงเขาไปใส่
ที่หมอตุนินบอกว่ากูจะใส่กางเกงยีนสามขีด
อเอฟและสุดท้ายไอ้เหี้ยมัน
สุนินไปทำแข่งแล้ว
มันทำสองขีดแข่งแล้วไอ้สัส
ใช่สองขีดแข่งแล้ว
ไอ้แม่ง ไอ้หน่อยเป็นเรื่องธรรมดา
เอางี้สุนินอะไรเราเลิกยุ่งแล้ว
เอาสุนัขดีกว่า
กูอ่ะสุนัขดีกว่าใช่ใช่กูมีลูกพี่ใหม่แล้ววันนี้
มึงอะใครรวยก็ลูกพี่ตลอดแหละ
คนลูกพี่หมดพี่
เหรอ
เออลูกพี่ใครรวยลูกพี่หมด
ครับ
พี่แม็กสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือ
พี่แม็กสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 
นี่คือพี่แม็ก
พี่แม็กซอสไลท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
เขาทำช่องซอสไลท์
ไม่ใช่แม็กโคเอ็ม
แม็กโคเอ็มนี่โคเอ็มก็คือสินค้าเขา
นี่แบรนด์เขา
แบรนด์เขาไม่เพราะว่าวันนี้อยากมาเจอลูกพี่เพราะว่าปกติเนี่ยลูกพี่เนี่ยเขาก็จะถ่ายช่องเขา
ครับ
ซอสไลท์แต่เขาก็จะถ่ายแบบบ้านหลังนู้นหลังนี้แต่วันนี้คือเขาสร้างมานานแล้วแต่เขาไม่เคยเปิดที่ไหน
อ่า
เขารอช่องเรามาเปิดเลย
แล้วช่องเขาอ่ะช่องเขาเปิดป่ะ
ไม่เคยถ่าย
ถ่ายแล้วนานมากอุ้ยสามสี่ปีแล้ว
เหรอ
ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วแล้วผมสั่งเขาไว้เลยว่าเอ้ยแม็กน้อง
เออ แม่
ถ้าหนูจะทำเกงยีนในประเทศเนี้ย หนูเนี่ยห้ามเปิดให้ใคร
ไปรถเทศบาลว่ะเตรียมยางหนีที่ไร
นี่ก็คือระหว่างที่เรารอเขาถ่าย ตอนนี้เขารีวิวรถเดี๋ยวขึ้นไปเปิดในส่วนของของเล่นพี่แม็กนะ หลังนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของเล่น
ใช่ของเล่นคือมันเหมือนมันแบ่งจากจากบ้านเนี้ยไปบ้านนู้นด้วย แต่บ้านนี้จะจะเรียงสวยงาม
ไม่ก็บ้านนู้นมีลูกมีเด็กๆไง
เออเออเนี่ย
คือที่นี่ปัจจุบันก็คือคุณแม่พี่แม็กอยู่แล้วก็เนี่ยไอ้รถรถที่พี่แม็กเคยซื้อเคยอะไรเงี้ยก็บางคันก็คือซื้อให้คุณแม่ก็จะมาอยู่ที่หลังนี้
ใช่
นี่มองไปก็จะเห็นเนี่ย อันนี้ซีรีส์ซีรีส์ห้านะ แล้วก็มี G บาบัสที่ถามว่าหายไปไหนก็อยู่นี่นะแล้วก็
อ่าจี หกสาม
อ่า
คิว แปด
Audi คิว แปด
ใช่
ก็มาอยู่ที่นี่ และนี่ อันนี้คือรถที่ที่อื่นไม่มีในโลกมาดู เป็นไง
ไม่ได้เหลือขนาดนั้น
ทะเบียนหาย
ดูเบาะด้วยดูเบาะด้วย
นี่นี่ดูเบาะด้วย
โอ้บอกมาทั้งทุกอย่างเลย
อันนี้คือแบบ
นี่
คันนี้
ไว้ให้แม่บ้านไปซื้อของ
ให้ดู อันเนี้ยบอกให้ดูให้ดูความพิเศษนะ
ต้องแต่งเพิ่มมาพี่
มีความเหมือนกับ Yamaha X M หนึ่งร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
แม่
มันจะเข้าของเลยเหรอ
เออ แต่ว่าอันนั้นก็ไปติดตามในเพจ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
มันมีความพิเศษคือมีการแจก
เดี๋ยววันนี้เราจะมีมีแง้มๆให้ดูไหมวันเนี้ย
มีมี เดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยแต่เขาบอกมีมอเตอร์โชว์ด้วย
มีมีเดี๋ยวเราจะโชว์ในมอเตอร์โชว์
ไปโชว์มอเตอร์โชว์นะ จะจัดที่เมืองทองเนี่ย
คลิปเรา on นี่ทันมอเตอร์โชว์ใช่ไหม
ใช่ก็กำไรแล้วเพราะว่า
ไม่แน่ว่าถามต้องถามแอร์อะ
แอร์ ฝากด้วยนะแอร์
แอร์แอร์คือใคร
ครับแล้วตอนนี้เหมือน
แอร์แอร์คือคนตัดต่อ
แอร์คนนี้ คนนี้คนนี้
นี่นี่นี่คนนี้นี่นี่เขานั่งหน้าแอร์เยอะๆเลยนี่แพนหน้าด้วยแพนหน้าสองคนนี้
คนนี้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 
ก็ขาดตลาด
แม่พี่แม็กไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการนะ
คุณแม่ครับขอถามคุณแม่หน่อยอันนี้
โอ้ยแม่ไม่ออกเลยครับ
ช่องช่องเราไม่เคยออกเลย
เคยเคยผ่านแวบๆตอนงานเบลนตอนอะไรเงี้ย
แวบๆก็แบบ ก็แบบทักทายเฉยๆเพราะว่า
อ่า แต่ไม่เคยไม่เคยสัมภาษณ์แม่เลย
ไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกตัว
แม่ไม่ชอบออกกล้อง
ช่องเราเองยังไม่เคยออกเลยนะ
อืม
ออกแบบผ่านๆนิดๆแหละแบบจริงจังไม่เคยมี
ใช่
คือแม่คือไม่ได้มีเงินแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนแต่แม่พี่เนี่ยเขาจะส่งแบบเขาจะเลี้ยงดูดูแลพี่แบบเขาให้ทุกอย่าง
ครับ
แต่จริงๆอ่ะรับรับส่งเขายันมหาลัยนะ
คือให้เกือบ
อ่าฮะ
จริงๆอ่ะรับส่งเขาตั้งแต่เล็กยันเข้ามหาลัยปีหนึ่งแล้วพอ พอเขาเริ่มปีสองพ่อก็ซื้อรถให้ก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ได้รับส่งแล้ว
ครับ
ก็คือพอมีระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วทรัพย์สินทุกวันเนี้ยที่หาได้ก็คือมาจากแม่แม่เขา
ครับหาเอง
ใช่ใช่
พี่แม็กพี่แม็กแต่เหมือนผมแบบเคยดูประวัติพี่เหมือนพี่แบบเรียนแล้วเรียนไม่จบเลิกเรียนเลยป่ะเพื่อมาทำกางเกงยีนไหม
อ่าตอนปริญญาโท
ใช่ไหมพี่
เรียนไปเทอมนึงยังไม่บอกแม่เลยไม่บอกพ่อไม่บอกแม่
อ่า
ไม่แล้วก็ลาออกจากที่ทำงานไม่บอกใครเลย
อ่า
ออกเลยวันรุ่งขึ้นตื่นมาเฮียไม่อยากเรียนแล้วไม่อยากทำงานแล้วผมออกเลย
ซึ่งตอนนั้นก็ยังยังไม่รวย
ไม่บอกด้วย เงินเดือนผมเก้าพันรัฐช่วยสามพันหมื่นสอง
อืม
ขอแม่แม่ให้เพิ่มสองหมื่น
โอ้จากแม่ได้เยอะ
แม่ให้สองหมื่นใช่แต่ว่าที่บ้านอะไรได้เดือนนึงประมาณ แสนไหมแม่
ทางบ้านเหรอ
หาได้ไหมทางบ้าน
ทางบ้าน
ใช่เขาให้เขาให้ผมเกือบหมดอ่ะ
อ่า
เออก็คือประมาณนั้นแหละ
แล้วตอนนั้นแล้วแม่แม่ไม่รู้เลยว่าเขาลาออกจากปริญญาโท
เขาก็มาเกริ่นๆแต่จริงๆบอกถ้าถ้าออกก็คือโกรธนะแต่เขาบอกว่าในเมื่อ
อืม
ในเมื่อเขาก็หาได้ขนาดเนี้ยจะเอาเอาปริญญาไป
ครับ
เพื่ออะไรแต่จริงๆบอกว่าก็เหมือนกับก็เป็นใบเป็นใบเบิกทางเขาเรียกว่าวันหนึ่งเขาเติบโตหรือ
ครับ
ครับแม่
ว่าเขาเขามีครอบครัวอย่างเนี้ยมันก็ถือถือว่าเพราะว่าเขาสักด้วยหรือว่า
ครับ
จริงๆแอนตี้เพราะว่าเวลาสักทีไรเขาก็จะแอบ
อืม
เขาจะแอบ
ตอนนั้นแอบตอนตอนนั้นแอบว่าตอนนั้นจะโดนจับได้แล้วว่าจะสักหรือดูดบุหรี่
อ่า อ่าแต่ทำทำ
เอาวะกูดูกูโดนโดนสักดีกว่า
แต่ทำทั้งคู่
ใช่
คุณแม่ภูมิใจไหมตอนนี้พี่แม็กซ์สามสี่เองอะแต่ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยภูมิใจไหมครับคุณแม่ครับ
ก็ภูมิภูมิใจเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็เป็นเด็กน่ารักเพราะจริงๆอ่ะไอสิ่งที่เขาเขาหาได้เท่าไหร่อ่ะไอสิ่งที่เขาอยากให้แม่มีความสุขคือเขาก็พยายามที่ที่ให้ให้แม่ทั้งหมดทุกวันเนี้ยไม่ว่าทรัพย์สินจริงๆอ่ะบ้านอีกหลังหนึ่งนะ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ อยู่ อะไรอะเล็กรีเจนน่ะก็จริงๆอ่ะก็มูลค่านะเวลานะก็ทุแทบท่วมจะหนึ่งร้อยล้าน
ครับ
ใช่ผมผมดูคลิปอยู่
คือเขาก็เขาก็ซื้อให้เลย แล้วก็เป็นเป็นเป็นเงินสดเลย
อืม
แต่จริงๆอ่ะเวลาเขาออกสื่อเขาจะไม่พูด แต่เวลาที่เขามาหรือเขาเจอไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขามีความสุขเขาเขาจะเข้าเข้ามาก่อนแล้วเขาก็จะบอกว่า
จะร้องไห้แล้ว
สิ่งทุกวันเนี้ยที่แม่ที่แม็กทำอ่ะแม็กอยากให้แม่มีมีความมีความสุขที่ที่สุด
ไม่เคยออกรายการไหนเลย
และจริง ๆแล้วอ่ะ
มันซึ้งเฉย
แล้วแล้ว
แม่ร้องมาแม่ร้อง
ไม่ใช่แล้วแบบ
แม่ร้องมาผมจะได้ได้ได้ภาพนักข่าว
มันเหมือน ไม่ ไม่ใช่
นี่ไม่เคยพูดเลยนะผมงงเลยนะ
คือ
ไม่คิดว่าจะมาเวซึ้ง
เออเออ ไม่แต่ภูมิใจคนเป็นแม่นะโกบอย
ไม่ไม่ภูมิภูมิ
สังเกตเลยถ้าเกิดคนเป็นแม่
เออภูมิใจ
ใช่มัน
ถ้าเกิด
สิ
มัน
มีน้ำตาล่ะเขาภูมิใจ
ใช่
ภูมิใจมากๆ
ลูกเขา
เพราะว่า
นานๆนานๆออกกล้องทีครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นรายการดราม่า
มีแอบมีซึ้งแอบมีซึ้งพูดถึงลูกชายแล้วภูมิใจใน
ใช่
ภูมิใจนะแม่นะ
ตัวลูกชาย
ลูกชายคนเดียว
เออแต่พี่แม็ก
จะเป็นไอรอนแมนก่อนไอรอนแมนแล้วก็
และนี้เราก็ขึ้นมาชั้นสองบ้านพี่แม็ก
เป็นพวกแบบ
ชั้นสองคือคือที่สถิตของเราเมื่อก่อน
ส่วนที่เป็นแกลเลอรี่แหละ อันนี้ก็คือไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Bearbrick ซึ่งหลาย
นี่ตกลงบ้านแม่หรือ
ๆ ตัวนี้หายากแล้วนะ เนี่ยอย่างนี้
อย่างอย่างตอนเนี้ย
คู่ เฮ้ยตัวนี้ดีนี่ ตัวนี้คือหาได้ทั่วไป หาได้ทั่วไปนี่
ขายของเฉย
อ้าวลูกค้า
แต่บัมนี่ก็ต้องก็ต้องเป็นเพื่อนผมแล้ว
ครับ
พอไปดูที่มาแล้วโอ้โหสองร้อยไร่นครปฐม
แต่เงียบนะเงียบเงียบนิกกี้เงียบ
ยังยังไม่เงียบยังไม่เงียบ
ที่ดิน
เขาเงียบไปแล้ว
โปรเจกต์ยัง
เยอะมากเลยที่ดินเยอะ
ยังสานให้อยู่ยังสานให้อยู่
ที่ดินเยอะมากเลยไอ้โกบอยจะ
ดีผมอยากดูผมอยากดูเหมือนกัน
ไอ้ไอ้โกบอยจะขอหลอก
เฮ้ยดีดีเนี่ยผมก็อยากเหมือนกัน
นี่ นี่ทุกคนทุกคนที่ไปบ้านผมมาขอซื้อหมดเลย
เอาล่ะ
ใช่
อย่ามีโปรเจกต์ทุกคนเลย
ผม ผมอยากมีมีสร้างสร้างเอาไว้ไงคือถ้าไม่อยู่เราก็ปล่อยเช่าเป็นแบบที่เราออกแบบเองแล้วเราไปไปหาน้องมันก็
เออ เออ อืมอืม
อะไรแต่แต่สักพักขี้เกียจเจอหน้ามาแล้วก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ๆไงเออ
ถ้าร่วมโปรเจกต์กันได้ทุกคนน่าจะสนุกนะ
อาจจะมือพี่บัมสัญญาอ่ะพี่คุยกับ
อ่ะ อ่ะทำด้วยอ่ะถ้าถ้านิกกี้โกนะกูทำด้วยไปทำหมดเลยทำหมดเลย
ไอ้กล้องกับพี่บัมอ่ะ อ่ะมา อ่ะนี่
โอเคโอเค
อ่ะนี่
เราจะเป็นห้องห้องที่แบบว่าเราไว้แบบ
อ่ะ
อ่ะ
เอาสาวมาใช่ป่ะ
เฮ้
นครปฐม
เออ
ได้
เป็นเขาเรียกว่าที่หนีเมียของพวกเรา ฮะ เป็นที่ที่เราจะบอกว่าเราจะไปตีกอล์ฟกัน
ทำงานไปทำงาน
อ่า
อ่าแล้วเราก็จะไปมั่วสุมที่นั่น
ทำงาน
เฮ้ยไป
เออ
เออ
ไปด้วย
ไปด้วย
ตีกอล์ฟกับเราอ่ะ
ตีก็ได้
อันนี้คืออาจจะ เจอได้ทั่วไป แต่ว่าเป็นแบบพวกร้านโชว์ของเล่นนะ บ้านคนทั่วไปไม่น่ามีนะตัวเท่านี้
จริง
นี่เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมมาบ้านเนี้ยตรงเนี้ย
จริง
ตรงเนี้ยจะเป็นโต๊ะปิงปอง
แต่ตอนนี้เหมือนราคา
ตรงนี้นะเมื่อก่อนเป็นโต๊ะปิงปองนี่เล่นปิงปองกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่แล้วตรงนี้เมื่อก่อนมันจะมีที่อยู่นะ มันไม่ได้มาสิ่งอย่างนี้ อันนี้ที่อยู่
นี่ตัวหนึ่งนี่เกือบสองหมื่นนะ
เออ
คิดง่ายๆเนี่ยตัวหนึ่งเกือบสองหมื่นตัวตัวละสองหมื่นเล็กกลมๆเนี่ยห้าตัวในแสนแสนแสนเนี่ยนี่เกือบล้านเนี่ยนี่อย่างโล่นี้ นี่นะหนึ่งต่อหนึ่งโล่กับตันจริงฮะ
ใส่เลย
น้ำหนัก อุ๊ยแรงแขนไม่พอนี่ดูกัปตันโน้ตโหหนักนะ หนักสิ เนี่ยคว้างไหมลองคว้างไหม
ใครไปเก็บอ่ะ ตะปูอีก
นี่ไงข้างหน้าก็จะมีสเก็ตบอร์ด
อืมเปลี่ยนแบบใหม่เนี่ยเมื่อก่อนแบบใหม่เลย
ไม่บางบางอันก็ไปอยู่ที่ร้านโฮเอ็มไง
อ๋อไปอยู่ร้านด้วยอยู่บ้านด้วย
อ่า ใช่
แต่ปั๊มเนี่ยเขาน่ารักนะเขาช่วยแบบไม่มีเงินเดือนนะ
ปั๊มปั๊มปั๊มไม่พนักงานปั๊มนี่เป็นเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนพี่พี่น้องมากกว่าใช่
ไม่ไม่ไม่เคยได้ตังค์ครับ
ไม่เคยได้ตังค์ด้วยขอขอแต่ขอตังค์มันด้วย
คอยคอย
อยากรู้ทำไมคุณไม่เคยได้ตังค์แล้วทำไมคุณถึงอยู่ช่องนี้ซอสไลท์
เออเนี่ยดูดินี่
อยากรู้เพราะอะไร
ดูคนนี้
อ่า เล่าเล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อ่า
คือคือส่วนใหญ่อะผม
เสียตังค์มาด้วยนะ
เออเสียตังค์
นี่นะ
แล้วผมอันเนี้ยผมโทรมาเฮ้ยปั๊มมีงานนะ
อ่า
มาช่วยแบบไม่เคยเรียกร้อง
เออ
เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ได้ตังค์ผมแอบหยิบเอา
อะไรเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์
หยิบของหยิบของ
<laughs> ยอกยอกยอก
ไอ้เยอะกว่าไอ้เยอะกว่า
กูว่าแล้วทำไมนั่นจะหายไป
ยอก
เออ
ยอกยอกไม่
ทำไมทำไมถึงอยู่เขาตลอดตังค์ก็ไม่ได้ทำซอสไลท์เขาบอกซอสไลท์เขาบอกว่าเออทำเป็นไง
คือ คือผมมาอยู่ด้วยผมทำอะไรด้วยด้วย passion แล้วสนุกเหมือนกันคือเวลาคนที่มันประเภทเดียวกันอะเจอกันแล้วมันคุยรู้เรื่องไง
อืม อืม
แล้วมันมันสนุกมันมีความสุขผมก็ทำ
ไม่ใส่เสื้อแดงสีดำ
นี่คนนี้คนนี้น่ารักอีกคนนึงคือ
เออ
เรียกมาช่วยงานอ่ะคิดดูดิ
อ่า
ช่วยทุกอย่างนะแต่ว่าไม่เคยเรียกร้องไม่เคยขอไม่เคยอะไรเลยบางทีเราก็แบบเออให้เองอย่างเงี้ยให้พาไปตีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ ตีกอล์ฟ
ตี
ใช่ตีกอล์ฟพาไปตี
ตีสนุกตีสนุกตีสนุก
เออตีนุกอะไรอย่างงี้ก็ให้น้องเข้าไป
หมดไหมค่ากินฟรีหมดไหมหมดเยอะไหมค่ากินฟรีเยอะไหมไปตีกอล์ฟที
อะไรนะ แล้วแต่เลือกเลยส่วนมากจะเลือกตัวท็อปหมด
เหรอ
ใช่
อ๋อเลือกสนาม
ตัวท็อป
top top ไง
ใช่สนามดีๆหน่อยหญ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
สนามที่ดี ออกรอบครั้งหนึ่งแพงสุดเท่าไหร่กี่บาท
ยากเลย เออ
โอ้ยเป็นแสน
โอ้ยัง
โอ้โห
เฮ้ยเว้ย
มึงไปตีที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแนะนำนะให้เงินเดือนพวกมันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับ
ตกใจเลย
ตกก็ยังไม่แตกเป็นไงขวดเอ็มร้อยห้าสิบ
โหดูดิเฮ้ยตกยังไม่แตกเลยโอ้โห
เอ็มร้อยห้า
ขวดอย่างดีชน
ไง
ตกก็ยังไม่แตก
ชนชน
เออ
อ่ะฉลองฉลอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องดีไหมเปลี่ยนเรื่องดีไหม
เออ
พูดแล้วก็โมโหชนแม่งสักที
เออชนนะ
เอ้าโดนเอ๊ะ
เออ
เออเออเออ
เอ๊ะแต่
เพิ่ม บี สิบสอง สองเท่านี่
ไอ้นี่ ดีดีวิตามิน
ก็กินอาหารหันโลโก้ออกด้วยนะ
นี่กินเนี่ยถ้ารักกันจริงต้องหมดขวดเชิญนะ
โอ้ยเป็นผมแล้วเทราดหัวแล้วอย่างเงี้ยฮาชัวร์
เออ
กูว่าไม่กล้าหรอกอะ
เฮ้ยบ้าพี่โน้ตมันจะกล้าได้ยังไง
พี่โน้ตไม่กล้าหรอก
ของดี
พี่โน้ตไม่กล้าลงเทราดหัว
ไม่
ผมว่าเด็กซอสเด็กซอสไลท์ไม่กล้า
เกิดเลย เกิดเลยเอิดแล้วเอิด
เทเอ็มร้อยด้านหัวไม่กล้า
เอิด
จริงเหรอ
มาชุดเดียวมาชุดเดียว
โลนหัวเฉย
เบาๆนี่ของจริงมาดิมา
ใหญ่ ทำไม
บอย
ไอ้เหี้ยเบาหวานจะขึ้นหัวอยู่แล้วไอ้สัตว์
ๆแล้วนี่เราก็กลับมาถึง
ก็ถึง
ถิ่นแล้วแหละ
รังของเราซอสกาลาด
เออเดี๋ยวก็รู้นิกกี้ก็รู้ว่าที่นี่ที่ที่นี่มันบราซิล
ต้องทำนี้ ตรงนี้ กูงงทำไมทำอย่างนี้วะ
ก็เดี๋ยวเขาก็คงไปดูตู้เสื้อผ้าไปดูอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เจ้าไปเก็บเบื้องหลังแล้วกันแต่เดี๋ยวช่องเราก็อย่างที่พี่นิกกี้บอกไป
อ่า ครับผม
ว่าเราจะมาแข่งโป๊กเกอร์กันใครแพ้เสียของรักเดี๋ยวให้เจ้าไปถ่ายเบื้องหลังส่วนเราก็
อืม ใช่ เหมือนเดิมแซมแซมไป
ไปป้วนๆเปี้ยนๆอยู่แถวๆกล้องเขาแหละแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่แข่งโป๊กเกอร์
เออ ใช่ แต่สำคัญตรงนี้คือนะครับน้องๆเราก็จะแบบเออ
พอแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บไปเก็บฉากตอนเล่นโป๊กเกอร์นี่ผมพูดมาสามรอบแล้วจะจบยัง
เออโอเคไปเลย
โอเคไปเจอกัน
ตอนนี้โฮเอ็มมาทำอะไรกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พี่
ก็ได้มีโอกาสมาออกแบบ
ครับ
มอเตอร์ไซค์
เออ
มอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าโอ้โหเด็กวัยรุ่นนะเนาะ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ของเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็
อืม อ่ะฮะ
ได้ครบได้ได้เกือบครบหมดแล้วแหละ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวพาไปโชว์เลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไปดูไปดู
นี่คือน่าจะเป็นแบบที่แรกเลยนะ
ใช่
ของ YouTube นะที่ได้ดูนะ
ยังไม่เคยยังไม่ได้ออกสื่อไหนเลยก็ไม่คิดว่า
โอเอ็มอ่ะ
คือแบรนด์เล็กๆของเราอ่ะคือเข้าใจป่ะโอสถสภา เอ็ม ร้อยห้าสิบยามาฮ่าเนี่ยคือแบรนด์ระดับแบบอันดับโลกอ่ะไม่ต้องอะไรนะเออแล้วเราได้มีโอกาสเข้าไปได้ทำกับเขาเราก็เลยแบบว่ารู้สึกภูมิใจ
เพราะเขาติดต่อมาครั้งแรกตอนนั้นเนี่ย
เอาครับเอา
ตกลงเลยไหมตกลงเลยไหม
ไม่คิดเลยเอาครับทำครับให้กูทำอะไรกูทำครับ
อ่าไม่
ไม่ไม่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคือแบบทำให้เขาฟรี
อืม
หรือว่าทำให้เขานี่คือเราได้มีส่วนร่วมแล้วโอเคแล้วแต่ว่าเขามีโคตรมีน้ำใจเลยคือเขาก็ให้เรามา
ผมไม่อยากได้แต่โกบอยอ่ะเขาไม่เข้าใจ feel อ่ะ
ครับ
ต้องคนเข้าใจ
ทำไมโกบอยคุณไม่เข้าใจ feel เพราะอะไร
ผมผมบอกแล้วคนที่ซื้อให้มันเหลือไว้ก่อน
ไม่มันไม่เหลือเว้ยเป็นการลงทุนอย่างผมเคยผมเคยซื้อ จี จี ที คันหนึ่งสามล้านห้าซื้อมาห้าล้าน ผมพูดเล่นๆว่าผมขายเจ็ดล้านแม่งเอาเลย
ซื้อเหรอ
กำไรสามล้านห้าซื้อมาแค่ห้าเดือน ผมก็เลยแบบอุ้ยติดใจเรื่องรถพวกนี้แล้วเฮ้ยทำไมราคามันขึ้นขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่
โกบอยโทษนะอย่าว่าแต่คันนี้เลยนี่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้กี่บาทโกบอยให้ใคร
ตัวนี้ต้องมีห้าล้าน
ถามพี่แม็กซ์กี่ล้านแล้วตอนเนี้ย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดล้าน
ยี่สิบเอ็ดล้านแล้ว
บ้าจริงเหรอ
จริง Fast and Furious
ยี่สิบเอ็ดล้านปีที่แล้วนะ แต่ตอนเนี้ยคันเนี้ยตั้งขายนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากขายสามสิบล้าน แต่ผมมาซื้อมายี่สิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้ยซื้อยี่สิบเอ็ดเลยเหรอนี่คือพอพอวอเกอร์นะ
R R สามสี่ จี ที อาร์ R สามสี่
ใช่ไหมรุ่นรุ่น
ใช่ครับ
Fast and Furious สอง
ใช่ครับใช่ครับสตาร์ทสตาร์ทเหยียบเหยียบเบรกแล้วก็
ได้เลย
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยบิดเลยเสียงเครื่องแบบแอร์เฮ้ยไปไปไปไม่ได้เตรียมนะ
พี่
ไม่เป็นที่อะไรเนี่ย
แนะนำนะ
พี่ไหม
อย่าไปล้างแอร์ซะเถอะ
เสียงเพราะมากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยถ่ายไม่เคยเห็นเขาเพิ่งไปทำมา
คันนี้เรายังไม่ได้รีวิวเลย
ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปน่าจะมีการ
รอแบบทำเสร็จแบบ full full แล้วเดี๋ยวเจอกัน
นี่เขา
ก็พาลุยห้องเกม
ลุยห้องเกมครับ ดูห้องเขาเรียกห้องปฏิบัติการที่แม็กที่เวลาไลฟ์
นานละเดี๋ยวเราก็ไปดูไลฟ์อยู่แหละลองนี่ช่องอะไรนะ Midnight
Midnight Club
ครับ Thailand
นี่ครับตัวละครพี่แม็กในเกมนะฮะชื่อติ๊กเจดใครเจอก็ฝากทืบหน่อย
ชอบ detail เสื้อผ้าพวกนี้นะ
นี่ไง
มันดูคมดู
วันเนี้ยวันที่เราถ่ายเนี่ยมันมีเสื้อตัวเนี้ยขาย
ตอนนี้เลยนะ
อ่าตอนนี้เวลานี้
ใช่ใช่
เลยคือตัวเนี้ย
รู้กันอยู่
ตัวเนี้ยความพิเศษของมันก็คือใครที่เป็นลูกค้าโฮเอ็มแล้วก็ซื้อเสื้อนี้จริง ๆ แล้วก็มาเล่นในเกมเนี่ยก็จะได้เสื้อในเกมด้วยอ่า
นิกกี้
ตอนนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมเคยซื้ออยู่
นิกกี้กูดูทรงก็คึกนะมึงลองเอาดีๆเขาขายมึงแน่
เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้
ขายมึงให้
อันนี้ไงนาไกเสื้อแบบนาไก
อ๋อนี่นี่แต่อยากแต่อยากได้มอเตอร์ไซค์ข้างล่าง
นี่กล้อง
ไทยแทม
จะเอาดิ
เอาสองแสนมึงเรียก
โอ้ยอยากได้อยากได้
เอากูเอาเอาเอาไทอัมคันเดียว
ขับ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 
ขับขับเลยกูขับเลย
อยากได้
เฮ้ยผมผมผมเปล่าผมเปล่าผม
โอ้ย
ลูกพี่แม็กครับขอให้กิจการของลูกพี่เจริญรุ่งเรือง
ไอ้เนี่ยแกะป้ายเลยชอบตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้พี่กี้สวย
สามหมื่นห้า
ใจเย็นตัวนี้รู้แปดหมื่นกว่าหาเนี่ย
ขอให้กิจการของลูกพี่เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ขอให้ โอ เอ็ม นะครับได้นะครับขอให้ โอ เอ็ม นะครับได้ X กับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสักสิบปียี่สิบปีนะครับขอให้อยู่คู่กันนานๆนะครับพี่แม็กครับพี่แม็กไม่ฟังผมเลยอ่ะ แม็ก
หูดับไปครับหูดับ
เลยหูดับเลย
ตัวนี้เพิ่งออกเลย
นี่คอลเลคชันใหม่
โอ้โหเขาพ่อเลยนี่แสดงว่าสองคนไซส์เดียวกันนะเนี่ย
มึงให้เขาหน่อยดิสี่หมื่นก็พอ
เฮ้ยลงดูตัวอื่นก่อนมีตั้งเยอะ มีตั้งเยอะ
ไม่ไม่ไม่คือมันมี
ไม่ ไม่
มันมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่นี่นี่คือไม่ใช่อะไรพี่เพราะว่าผมไปดูดวงมาเขาบอกว่าผมถ้าเล่นโป๊กเกอร์ขึ้นเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ทางการไม่ขายละเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวชนะเดี๋ยวชนะพี่ไง
ผมตอแหล ตอแหล
อันนี้ก็คือโปรเจกต์ที่ โฮเอ็ม ออกแบบให้กับทาง Yamaha แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็นี่มีมอเตอร์ไซค์นี่ดูโลโก้ดูโลโก้ที่ร่วมกันใช่ไหมแล้วก็ detail มีเบาะมีลายคาดมีอะไรเงี้ยเป็นลายใหม่ที่ที่อยู่บนเขาเรียกนะบนเสื้อด้วยแล้วก็มีกางเกงที่กำลังมานะนี่หมวกกันน็อกด้วยเห็นไหมนี่
ให้หมวกน็อกด้วยเหรอ
อ่าหมวกกันน็อกด้วยแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีเสื้อกันลมมีกางเกงยีนมีเสื้อยืดด้วยมั้งใช่ไหมจะไม่ผิด
ครบครบ
ครบครบครบชุดครบชุดสำหรับผู้ที่ได้มอเตอร์ไซค์ไป
อันนี้ขายไหมไม่ขายใช่ไหม
ต้องติดตามติดตามไปติดตามกันหน้าเพจ
แต่แค่อยากดูตัวจริงนี่มันก็โชว์
ได้มอเตอร์โชว์ตั้งแต่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามถึงนั่น
ถึงถึงวันที่สามเมษายน
อ่าประมาณนั้นแต่เราจะไปถ่ายด้วย
ที่บูธบูธของยามาฮ่านะ
ใช่บูธยามาฮ่า
บูธยามาฮ่าเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์เขาเรียกว่าอะไรเราเราจะไปถ่ายรายการด้วยแล้วก็ไปไลฟ์สดด้วยวันหนึ่งเพื่อไปไปรีวิวแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเพราะเห็นพี่แม็กเขามีโปรเจกต์ที่จะประมูล
เฮ้ย บอกเลยเหรอเนี่ย
อันนี้
นี่นี่ close the mask อ้าว close the mask close นี่ Jarvis open the mask เป็นไงเป็นไง
วันนี้ของเราก็อย่างที่บอกไปเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างสองช่อง ช่อง ZAUZ LIFE และ NICKYNACHAT
เท่าไหร่นะพี่
แปดแสน
แปดแสนถ้าผมจ่ายล้านนึงได้ปะ
ได้ แต่อยากเสียตังค์ว่ะอยากสู้ว่ะ
เสียนาฬิกาแน่เลย แม็กโฮเอ็มแม็กโฮเอ็ม
สีด้วย
สามเอา เอ้าเฮีย เหมือนในหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทุกคนเลยตอนนี้ตอนนี้พี่
ไม่ได้ทำให้นะ อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่มีการเตรียมเลยนะ